สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับมือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือ Samsung นะครับซึ่งก็จะเป็นรุ่น Galaxy A23 5G มือถือรุ่นนี้มีการปรับลดราคาที่น่าสนใจทุกเดือนนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็เริ่มต้นที่ประมาณ 1,390 บาท ส่วนถ้าเป็นราคาเครื่องเปล่าก็ประมาณ 7-8,000 บาทเท่านั้นท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อสมาร์ทโฟนมาใช้งานนะครับแล้วก็ชื่นชอบเป็นแบรนด์ Samsung เดี๋ยวมาดูราคาของ Samsung Galaxy A23 5G กันนะครับว่าโปรโดยรวมซื้อแบบไหนคุ้มที่สุดนะครับในเรื่องของสเปค Samsung Galaxy A23 5G รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 6.6 นิ้วนะครับจอภาพของเขาเป็นจอแบบ LCD 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full HD Plus กล้องหลังให้มา 4 ตัวนะครับความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล กล้องหน้าให้ความละเอียดมา 8 ล้านนะครับส่วนชิปการประมวลผลเป็นชิป Qualcomm Snapdragon 695 Octa Core ความเร็ว 2.2 GHz Android เป็นเวอร์ชัน12 นะครับครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน4.1 หน่วยความจำก็ให้แรมมา8 GB นะครับรอมหรือว่าความจุให้มา 128 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับรองรับการชาร์จไวได้ 25 วัตต์ ราคาเปิดตัวตอนนั้น 9,999 บาทนะครับสำหรับสีก็มีให้เลือกประมาณ 4 สีนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลสเปคของ Samsung Galaxy A23 5G ส่วนในเรื่องของราคาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A23 5G อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 8 พฤศจิกายน ปี 2023 เริ่มดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับนี่เลยนะครับสำหรับร้านนี้ขายโดยทาง Samsung Official ถ้าเราสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอนสำหรับ Galaxy A23 5G RAM 8 ROM 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับจากราคาปกติ 9,999 บาท ลดราคาเหลือ 7,590 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สูงสุด 6 เดือน ก็จะผ่อนเดือนละประมาณ 1,265 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับร้านนี้สำหรับ Galaxy A23 5G RAM 8 ROM 128 GB ขายโดยทาง Lazada Super iPhone นะครับจากราคาปกติ 9,999 ลดราคาเหลือ 9,988 บาท แล้วก็ในวันที่ 11 นี้นะครับราคาจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 7,088 บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี อย่าลืมนะครับวันที่ 11 นี้ก็คือจะเป็นแคมเปญ 11 11 นะครับมือถือลดราคาทุกรุ่นสามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับแอป Lazada แต่ว่าร้านนี้เป็นรุ่น 4G นะครับราคาค่อนข้างถูกก็เลยนำมาเป็นทางเลือกนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A23 RAM 6 ROM 128 GB ขายโดยทาง Lazada Super iPhone นะครับจากราคาปกติ 8,999 ลดราคาเหลือ 5,959 บาท แล้วในวันที่ 11 11 ก็จะเหลือประมาณ 5,000 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สีนะครับวิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ Samsung Galaxy A23 5G จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ลิงก์ของ Lazada ส่วนราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A23 5G RAM 8 ROM 128 GB ตัวเครื่องรับประกันศูนย์นะครับ ซื้อร้านนี้รับ coin คืนสูงสุดถึง 10%ถ้าเราจะสั่งซื้ออย่าลืมกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็เก็บโค้ดเพื่อที่จะรับ coin หรือว่ารับส่วนลดได้นะครับ จากราคาปกติ 9,999 บาท ลดราคาเหลือ 7,999 นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนได้นะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ร้านที่ 2 นะครับสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A23 5G RAM 8 ROM 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับจากราคาปกติ 9,999 ลดราคาเหลือ 7,985 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ แล้วก็มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ด้วย จัดส่งให้ฟรีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับแอป Shopee Samsung Galaxy A23 5G RAM 8 ROM 128 GB เครื่องใหม่ เครื่องแท้ประกันศูนย์ซัมซุงนะครับ แล้วก็สามารถออกใบกำกับภาษีได้ จากราคาปกติ 9,999 นะครับ ลดราคาเหลือ 7,950 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนได้นะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมีให้เลือก 3 สี สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A23 5G ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A23 5G เป็นราคาล่าสุดสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับ มาดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหนมีโปรโมชั่นที่น่าสนใจที่สุด ไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac Samsung Galaxy A23 5G มีหลายโปรโมชั่นให้เราเลือกนะครับ ก็หลายราคาหลายแบบสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ซื้อได้ที่ราคา 1,390 บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นรายเดือนเดือนละเท่าไหร่ แต่ว่าบางโปรก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้า dtac นะครับอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไป ซื้อได้ที่ราคา 2,890 ส่วนคนที่ใช้แบบเติมเงินอยู่แล้วนะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบรายเดือนสำหรับซิม dtac ก็ซื้อได้ที่ราคา 1,690 หรือว่าคนที่อยากจะเปิดเบอร์ใหม่กับ dtac นะครับซื้อได้ที่ราคา 1,690 บาทสำหรับรายละเอียดของแพ็กเกจนะครับนี่เลยนะครับโปรโมชั่นลดราคาพิเศษสำหรับเดือนพฤศจิกายน Samsung Galaxy A23 5G จาก dtac นะครับรุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อก หากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน 2 รอบบิล ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 1,690 บาทสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่นะครับง่ายๆเลยเราไปเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับก็ซื้อได้ที่ราคา 1,690 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,200 สัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับส่วนลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไปนะครับซื้อได้ที่ราคา 2,890 เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับถ้าเป็นโปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 3,790 โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 4,990 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าทุกโปรนะครับแล้วก็มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับส่วนค่ายที่ 2 สำหรับค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A23 5G ตอนนี้สินค้าหมดชั่วคราวนะครับอ้างอิงจากทางด้านเว็บไซต์ของเขาโดยตรง แต่ว่าถ้าเราไปซื้อที่ช็อปก็น่าจะมีนะครับรายละเอียดของโปรนะครับมีหลายราคาให้เราเลือกนะครับแบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True ซื้อ Samsung Galaxy A23 5G ได้ที่ราคา 3,689 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับเมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 899 ส่วนถ้าเป็นรายเดือนเดือนละ 699 ซื้อได้ที่ราคา 4,789 บาทนะครับทั้ง 2 โปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ลูกค้าใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา 6,899 บาท เมื่อเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 899 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้า 428 บาท โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 7,249 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 321 บาท แล้วก็โปร 499 ซื้อได้ที่ราคา 7,599 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 214 บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 6 เดือนนะครับ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ซื้อได้ที่ราคา 4,789 บาทนะครับ แล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 4,789 บาทเหมือนกัน เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ถ้าเป็นโปร 499 ซื้อได้ที่ราคา 5,889 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้าไม่ต้องจ่าย แล้วก็โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 6,899 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 428 บาทนะครับ สัญญา 6 เดือนเท่านั้น ราคาเครื่องเปล่า จากราคาปกติ 9,999 ลดราคาเหลือ 1,499 บาทนะครับนี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A23 5G จากทางด้านค่าย True Move H นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ Samsung Galaxy A23 5G RAM 8 ROM 128 GB สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ที่ราคา 4,499 บาทนะครับซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นรายเดือนเดือนละเท่าไหร่แต่ว่าบางโปรก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับย้ายค่ายลดให้อีก 1,000 เหลือ 3,499 บาท ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา โอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A23 5G เป็นโปรหรือว่าเป็นราคาสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถนำข้อมูลของราคาไปเปรียบเทียบก่อนที่จะซื้อได้นะครับอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada หรือว่า Shopee นะครับง่ายๆท่านสามารถกดสั่งซื้อหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนซื้อได้นะครับลิงก์ของ Lazada แล้วก็ Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิปส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับเริ่มต้นที่ประมาณ 1,390 บาทเท่านั้นดูราคาแล้วดูโปรโมชั่นแล้วนะครับชอบราคาหรือว่าชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ